สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมมาอีกแล้วนะคะ ช่อง Wannaporn Channel กับสองยายค่ะ วันนี้จะมาแพ็คมะม่วงแล้วก็ไปลงตลาดนัดค่ะ เรามาเริ่มแพ็คกันเนาะ เนี่ยแพ็คได้ตะกร้าหนึ่งละ แต่ยังไม่เสร็จ ยังมีอีกเยอะนะคะ อีกหลายตะกร้าอยู่ แต่ยังยกมาไม่ไหว รอคนยกอยู่ ต้องให้ผู้ชายมายก เฮายก ยายยกบ่ไหว คุณย่ายกบ่ไหว มันหนัก มะม่วงลูกใหญ่ๆ เนี่ยนะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ แหม เนี่ย ลูกใหญ่ๆ ลูกหนึ่ง ห่างลูกก็เป็นกิโลแหม ห่างลูกก็ 7 ขีด 8 ขีด นั่นน่ะ 8 ขีดพุ้นนะพี่น้อง ลูกหนึ่งนะ นั่นน่ะ อันนี้ 9 ขีดแหม ห่างลูกได้เป็นโลแหม ลูกหนึ่งนะ ลูกนี่นะสิได้โลหนึ่ง พุ้นน่ะ โลกว่าน่ะ ลูกหนึ่งน่ะ โล 2 โล 3 แหม ยายสีไปอยู่ไสเนี่ย บ่มาซอยกันแน่เนี่ย มันสิลงตลาดบ่ทันเนี่ย ว้าย
จะสิฮ้องอิหยังก็ได้เจ๊แดง แม่ยายจะไปเฮ็ดไปตี้ผู้เดียว ขอกินก็บ่ให้กินเนาะ
ข้าได้แต่งโตอยู่หั่นละ มาซอยกันเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
หวัดดีหรือยัง
หวัดดีอยู่นี่ เขากำลังหวัดดีอยู่นี่ หวัดดีค่ะ
มาซอยกันเฮ็ดเนี่ย ยามเงินนี่ หารสองหารสามพุ้นเด้
อุ้ย ข่อยเอาของเจ้าเมื่อใดหารสองหารสาม ข่อยขอกินแน่ติ นี่ของข่อยที่นี่
บ่ อันนี้มันของดีนี่ เอานี่ไปกิน
ใส่ โอ้ย ไผสิกิน อิหยังกัดกับบ่ฮู้พี่น้อง เราสิให้ข่อย
กระรอก เนี่ย เอาเนี่ย เอาแบบนี้ไปกินไป
เอาไปเฮ็ดจังได๋กินน่ะ
ปอกออกตัว เอาหน่วยดีไป มันสิบ่พอขาย
โอ้ย เจ้าคือเป็นไห้แท้
มื้อนี้เก็บได้บ่หลาย มื้อนี้ฝนมันตกเบิดมื้อแม่พี่น้อง หั่นล่ะ เอาไปกินน่ะ เจ้าเสีย
ใส่ถุงละข่อยเลยติ
ข่อยสิบ่พอขาย อุ๊ย ประหยัดถุงแหม
อ้าว
ลดโลก ลดความร้อน ลดโลกร้อน เอ้ย เขาว่าวังไหนก่อน ฮะ
ลดโลกร้อน ภาวะโลกร้อน
เออ หั่นล่ะ ร้อน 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 พี่น้อง ลดหยังหั่นล่ะ
เจ้าจะสิเอาอยู่บ่ คันแม่นหมู่เจ้าให้แนวนี้
กินหั่นล่ะ อย่าไปเว้าหลาย แม่ยายสี อย่าไปโชว์หลาย
อันนี้ก็สุกแล้ว
อายเพิ่น อายเพิ่น
อันนี้ก็ดิบ อ๋อ สิกินแนวใดล่ะเนี่ย
อายเพิ่น
อันอย่าบอกนะเจ้าให้ข่อยอีกนะ ข่อยซิมในตี้ขอ
ท่านผู้ชม เราเลี้ยงกระรอกกระแตไว้แหม มันปีนขึ้นไปกินอยู่บนต้น
ขอหน่วยดีๆ ก็บ่ให้กินเนาะ
มีแต่หน่วย เอาอันนี้ละ อย่าไปเว้าหลาย แม่ยายสี อันนี้ล่ะ
ป๊าด เอาถุงใส่คนในตี้
บ่ ประหยัด ประหยัดถุง ประหยัดถุง
โอ้ย เดี๋ยวคุณเว้าเป็นตาซังแท้ โอ้ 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 แล้วขอหน่วยนี่หน่วยหนึ่งนี่ที่ห่อนี่
บ่ แทนที่สิมาซอยกันเฮ็ดการเฮ็ดงานเนี่ย ท่านผู้ชม ยามเงินออกนี่นับแมบแงบแงบแมบ กำไรเท่าใดหารสอง พุ้นเด้ ยามนี่ละย่างเลาะเลาะหาแต่แต่งโตอยู่หั่นล่ะ ไปตลาดก็ย้านแต่บ่งาม
โอ้ย เบิ่งเบิ่งท่านผู้ชม ข่อยแต่งหม่องใดนี่ เสื้อข่อยกะ นี่ ส่งข่อยกะนี่ ข่อยแต่งหม่องใดนี่ บ่ได้แต่งเลย ข่อยกะมาโลด เอิ้นข่อยมา ข่อยกะมาโลดนะ
เนี่ยมาซอยกันเนี่ย สิกินก็เอาหั่นล่ะไปปอกกิน
เอานี่บ่ได้เนี่ย มันงามนั่น เอาหน่วย
บ่ บ่ บ่
เอาขอมีดมาปาดเบิ่งเด้อ
บ่ ไม่ใช่นี่
กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่นะ
บ่ เอาคุณน่ะ
จะห่อเบิดเด้อ เหลือว่าข่อยเด้อ สักห้าหน่วย หน่วยหนึ่งก็ได้
โอ้ย อันนี้กำลังสุกเลยท่านผู้ชมเนี่ย
โอ้ย ตาย ตาย
โอ้ย ลูกงามงาม มื้อนี้สิแพ็คส่ง ขายออนไลน์นำเนาะ เขาสั่งกะส่งตามจำนวนที่เขาสั่ง แล้วก็คิดตามจำนวนค่าส่งก็คิดตามความเป็นจริงเนาะ จักโล จักโล จักบาทก็ส่งเท่านั้นล่ะ ตามบิลเนาะ เจ้าสิมานั่งเบิ่งข่อยเฮ็ดหยัง ยายศรี มันสิบ่ทันลงตลาดนัดนี่ มันจักโมงแล้วเนี่ย
เจ้าบ่ให้ข่อยกินเนาะ ข่อยเครียด ข่อยบ่เฮ็ดซอยหัวเจ้าเลย โอ้ย ข่อยสิเมียอะไรเลยเดี๋ยวนี้
คันหันข่อยบ่แบ่งเจ้าเด้กำไรอะ
โอ้ ข่อยบ่เมียแล้วข่อยสิเฝ้าเงิน เจ้าไปส่งไสนี่ ออนไลน์ไส ทางใด ส่งไสให้ไผ
ก็ไปส่งออนไลน์ แล้วก็จะไปตลาดนัด ออนไลน์แล้วเดี๋ยวเราแพ็คไว้แล้วก็ส่งตอนเช้าก็ได้ แล้วเย็นนี้เราต้องรีบแพ็คของ รีบห่อ แล้วก็ลงตลาดนัดก่อน
โอ้ย ฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง เพิ่นสิไปแนวใด
ช่วยกันหาเงินก่อน
เอามอเตอร์ไซค์ไปพี่น้อง มันสิบ่ล้มปากแตกหัวคิดกระเทียนนั่นติ โอ้ย ตาย
แล้ว เมาหลาย
ขอกินก็บ่ให้กิน หน่วยหนึ่งก็บ่ให้กิน เจ้าขายหน่วยจักบาทนะ ข้อยสิซื้อเอา เจ้าขายหน่วยเท่าใดนี่ ข้อยสิซื้อเอาเลยเนี่ย นี่กี่ที่แท้
ขายโลละ 30
อุ้ย แม่นบ่
หน่วย
เขาขายกันหน่วย 10 บาทพี่น้อง เนี่ย เขาขายกันหน่วย 10 บาทเนาะพี่น้องเนาะ หน่วย 5 บาทซ้ำ สองหน่วย 10 เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย บ้านเจ้าขายจักบาทเนี่ย เขียวใหญ่นี่
อย่าเว้าหลายแหม ลูกหนึ่งโลกว่านี่มันสิขาย 10 บาทนั่นน่ะ
เออ
ไปซื้ออยู่ไสบอกข่อยแน่
ตลาดน่ะ ข่อยบ่มีเงิน ข่อยเป๊ะไว้ซะก่อนได้บ่ เงินข่อยคือไปใส่เบิดนี่ บ่มีเงินซ้ำ ข่อยติดไว้ซะก่อนเด้อ
ไปหากระดาษมาให้แน่ เบิดแล้วเนี่ย หนังสือพิมพ์น่ะ
โอ้ ข่อยบ่นำเจ้าหรอก อันนี้ข่อยก็บ่เอาแล้ว ข่อยเครียด บ่กินหัวมันดอก เมือ ข่อยสิเมือ บ่เอาได้เดี๋ยวนี้ เมือแล้ว
สิมีหุ้นส่วนบ่เนี่ย สิเอาบ่เงินน่ะ
ข่อยบ่ซอยเจ้าสักทีเลย ข่อยเมือ ข่อยเครียด
ไม่ใช่ผีบ้าไหม <laughs> ไปแล้วบ่